เปิดรายละเอียด ห้า เรื่องที่ต้องรู้นะครับ ก่อนที่จะลงทุนในกองทุนรวมลดหย่อนภาษีตัวใหม่ล่าสุดที่กระทรวงการคลังเตรียมคลอดออกมา นั่นก็คือ TESG หรือว่า Thailand ESG Fund นั่นเองครับ ห้า เงื่อนไขที่ว่ามาดูเรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องแรกก็คือการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับ กรณีของ แอล ที เอฟ ตอนนั้นใช้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นี่คือสูงสุดนะฮะ แต่ถ้าเป็น เอส เอส เอฟ ครับ สูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ TESG ตัวใหม่นี้ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ส่วนเรื่องที่สองครับ คำถามคือลดหย่อนได้สูงสุดเท่าไหร่ กรณีของ แอล ที เอฟ ลดหย่อนสูงสุดได้ ห้าแสน บาทนั่นเองนะครับ แต่กรณีของ เอส เอส เอฟ นี้ลดหย่อนสูงสุดได้ สองแสน บาท ส่วนกรณีตัวใหม่นี้ล่าสุด TESG นะครับ ลดหย่อนได้ หนึ่งแสน บาท แต่ต้องย้ำว่านี่คือเพิ่มเติมนะ เพราะนอกจากตัว แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ ยังมีเรื่องของอะไรนะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพใช่ไหม มีกองทุนกบขต่างๆที่รวมแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน ห้าแสน ไงนะฮะ แต่ว่า TESG จะเป็นตัวเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งแสน รวมทั้งหมดใช้สิทธิ์สูงสุดได้ไม่เกิน หกแสน บาทครับ ส่วนประเภทสินทรัพย์ในการลงทุนนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างกรณีของ แอล ที เอฟ เอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นไทยใช่ไหมฮะ แต่ เอส เอส เอฟ บางคนอาจจะเห็นได้ว่า เอ๊ะ มีลงกองทองแบบนี้ก็มีนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดตัวสินทรัพย์ในการลง แต่ถ้าเป็นกรณี TESG ครับ จะต้องลงทุนหุ้นที่อยู่ใน list ของ ESG ของตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับส่วนปีที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีครับ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่ากรณีของ แอล ที เอฟ เนี่ยปี ห้าเก้า จนถึงปี หกสอง ใช่ไหมฮะ แต่ เอส เอส เอฟ เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยาวไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีหน้าเนี่ยก็คือจะหมดและ เอส เอส เอฟ เนี่ยนะฮะ แต่ว่ากองทุนเราก็ยังลงไปได้ต่อนะฮะ เงินมันก็ไม่ได้ไปไหน แต่มันอาจจะขึ้นลงเพิ่มขึ้นลดลงตามมูลค่าของตัวหุ้นนะครับของกองทุนนั้นๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ TESG ครับ อันนี้เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ก็เข้าใจว่าน่าจะเอามาช่วยพยุงในช่วงสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นเนี่ยกำลังมีปัญหานี่แหละนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลงได้ปี หกหก ก็เท่ากับว่าตอนไปยื่นจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ไปยื่นปี หกเจ็ด ที่มันเป็นปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอเข้าใจไหมฮะและประเด็นคือในแง่ของระยะเวลาในการลงทุนอันนี้ก็สำคัญ เพราะกรณีของ แอล ที เอฟ เองนั้น ห้า ปีไม่ใช่สิ เจ็ด ปีปฏิทิน แต่ว่าถ้าเราลงจริงๆอ่ะก็อาจจะประมาณ ห้า ปีกว่าๆได้ไงนะฮะ ก็คือซื้อปลายปีแล้วไปขายต้นปีก็ เจ็ด ปีปฏิทินได้ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ เอส เอส เอฟ นั่นคือ สิบ ปีปฏิทินเลยนะฮะ สิบ ปีปฏิทินก็คือจะต้องนับจากวันที่ซื้อยาวไปให้ครบ สิบ ปีเนี่ยถึงจะสามารถขายได้แล้วได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีแบบเต็มๆนะฮะ ส่วนกรณี TESG อันนี้เงื่อนไข drop ลงมาหน่อยนิดนึงก็คือ แปด ปีวันชนวัน ก็คือนับจากวันที่ซื้อนั่นเองครับแน่นอนนะครับ ประโยชน์ตกอยู่กับเราๆท่านๆนี่แหละ ประชาชนผู้เสียภาษีสามารถใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้เพิ่มเติมมากขึ้น ถ้าคุณบริหารจัดการภาษีเป็นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันบริษัทจดทะเบียนก็มีแรงจูงใจ ในการที่จะกระโดดเข้ามาดำเนินธุรกิจแบบ ESG เพราะว่าสังคมก็ได้ด้วย ธุรกิจก็เติบโตได้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญยังมีบรรษัทภิบาลรับผิดชอบต่อคนที่เกี่ยวข้องกับหลาย ๆ ส่วนด้วยเลยนะครับ ดังนั้นแนวทางนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวทั้งลดหย่อนภาษีก็ได้ ได้การพยุงของตลาดหุ้นได้ด้วย ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นแรงจูงใจให้บริษัทจดทะเบียน กระโดดเข้ามาดำเนินธุรกิจแบบ ESG เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจที่จะทำให้กองทุนเนี่ยมองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนั่นเองนะฮะ นี่คือมาตรการที่ตลาดทุนเข้ามา support นะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยดิ่งลงในช่วงที่ผ่านมาครับ